วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฐาปนสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกล้องถ่ายภาพ Leica Limited Edition พร้อมอุปกรณ์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย และถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เพื่อทรงใช้ตามพระอัธยาศัย ซึ่งกล้องถ่ายภาพดังกล่าวนี้เป็นรุ่นพิเศษ จัดทำขึ้นเป็นที่ระลึก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในคณะกรรมการฝ่ายโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปประดับบนกล้องถ่ายภาพ
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันสุดท้าย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรวม สามพันห้าร้อยสามสิบหก คน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้บริการวิชาการแก่สังคมเพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตแก่นักศึกษาและประชาชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนจัดโครงการและกิจกรรมรูปแบบต่างๆเพื่อพัฒนาความรู้และอาชีพทั้งยังได้รับการจัดสรรทุนวิจัยจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนมูลนิธิและกองทุนต่างๆทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการเป็นทุนวิจัยประเภททางไกลและวิจัยวิชาการที่สร้างองค์ความรู้เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนให้มีการพัฒนาด้านการวิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรการโควิด สิบเก้า เอื้อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ปรับแผนการศึกษาเป็น สาม รูปแบบ ได้แก่แผนการเรียนก หนึ่ง ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาหรือการทำกิจกรรมการเรียนการสอนใน e-learning มีการวัดและประเมินผลจากการสอบประจำภาคการศึกษา หนึ่งร้อย คะแนน แผนการเรียนรู้ก สอง ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาร่วมกับการเข้าร่วมกิจกรรมสอนเสริมเพื่อเสริมความเข้าใจในเนื้อหาเน้นการสอนแบบติวตามหน่วยการสอนทั้งแบบเผชิญหน้าและการสอนเสมือนจริงแบบใช้เทคโนโลยีมีการวัดและประเมินผลจากกิจกรรมสอนเสริมและการสอบประจำภาคการศึกษา และแผนการเรียนรู้ก สาม ศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารการสอนชุดวิชาร่วมกับการร่วมกิจกรรมร่วมเรียนรู้เพื่อประยุกต์ใช้องค์ความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์จากการทำกิจกรรมทั้งการสอนแบบเผชิญหน้าและการสอนเสมือนจริงแบบใช้เทคโนโลยีมีการวัดและประเมินผลจากกิจกรรมร่วมเรียนรู้และการสอบประจำภาคการศึกษานำนวัตกรรมการจัดสอบออนไลน์มาใช้ในการจัดสอบช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันทำให้นักศึกษามีทางเลือกในการสอบและประเมินผล
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเขตพระนคร ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้า เพื่อนำเงินรายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข Extended โอ พี ดี ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อเป็นอาคารผู้ป่วยนอกหลังใหม่ สร้างขึ้นเพื่อลดปัญหาความแออัดและเชื่อมโยงการให้บริการผู้ป่วยนอกกับอาคารผู้ป่วยนอกเดิมหรืออาคารภปรที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสอง มีผู้ป่วยรับบริการมากกว่า ห้าพัน คนต่อวัน ซึ่งส่งผลต่อการให้บริการ ทั้งนี้อาคารที่จัดสร้างขึ้นใหม่สูง สิบห้า ชั้น ชั้นใต้ดิน สี่ ชั้น พื้นที่ใช้สอยกว่า สามหมื่นหกพัน ตารางเมตร รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ หกพัน รายต่อวัน มีกำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้สภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาต เชิญอักษรพระนามาภิไธยย่อสธประดับบนผ้าทิพย์ สำหรับพระพุทธรูปไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าที่จัดสร้างครั้งนี้ ประกอบด้วยองค์พระหน้าตัก ยี่สิบเอ็ด นิ้วจัดสร้างจำนวน สามสิบเก้า องค์ องค์พระหน้าตัก เก้า นิ้วจัดสร้าง ห้า ธาตุได้แก่ธาตุน้ำสีน้ำเงิน ธาตุทองสีขาว ธาตุดินสีน้ำตาล ธาตุไฟสีแดง และธาตุไม้สีเขียว จัดสร้างจำนวนธาตุละ สองร้อยสามสิบเก้า องค์ รูปหล่อลอยองค์เนื้อทองคำแท้จัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงินรมดำซาตินจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อบรอนซ์รมดำซาตินจัดสร้าง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ชุดเหรียญแบนรูปไข่ครบเบญจธาตุห้าสีจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด และเหรียญแบนองค์นูนเนื้อทองแดงจัดสร้าง หนึ่งแสน เหรียญ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคและบูชาเพื่อสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารและเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ไภสัชยคุรุ ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช บริการจัดส่งได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย สอง ประเภทบัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก สอง ห้า แปด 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 ใบเสร็จรับเงินสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายหารายได้และกิจกรรม สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ หก สอง สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง สาม ห้า สี่ และ ศูนย์ แปด หก แปด สอง เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง อันหนึ่ง เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จไปทรงจุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษก พระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตพุทธเจ้า โดยมีเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอิงอัมการันรูปซันเซเรน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและวิทยาศาสตร์ประเทศมองโกเลีย และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในประเทศมองโกเลียในโอกาสเดินทางมาเข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่สอง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรีทีปิรัตน์ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหาร และผู้อำนวยการสำนักองค์ประธาน นำนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะเฝ้า เพื่อกราบทูลรายงานความคืบหน้าการดำเนินโครงการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีพระดำริให้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ภายในพระราชวังสนามจันทร์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไร่ เพื่อบูรณะโบราณสถานสำคัญ ในการนี้พระราชทานพระนโยบายเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงาน
เมื่อครั้งได้เดินทาง ไปมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า มีอาคารบางส่วน ชำรุดทรุดโทรมอย่างน่าเป็นห่วง จึงเห็นสมควร ให้มีการบูรณะ การที่กระทรวงมหาดไทย เล็งเห็นความสำคัญ และขอให้ข้าพเจ้า เป็นประธาน การบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ ในครั้งนี้ ข้าพเจ้า มีความยินดีอย่างยิ่ง เมื่อท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้รับเป็นแม่งาน ทำให้เกิดความหวังว่า จะได้มีการบูรณะอย่างถูกวิธี ทำให้พระราชวังสนามจันทร์ เป็นโบราณสถาน ที่ทรงคุณค่า อยู่คู่บ้านคู่เมืองตลอดไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์โบราณสถานไว้เป็นมรดกของชาติ ทรงรับเป็นองค์ประธานโครงการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม สถานที่จารึกเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม ทั้งยังมีบทบาทในการรักษาความมั่นคงของชาติในอดีต พร้อมกับทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงมหาดไทย กรมโยธาธิการและผังเมือง กรมศิลปากร มหาวิทยาลัยศิลปากร และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ได้บูรณาการความร่วมมือดำเนินงานบูรณะอาคารต่างๆ และบริเวณรอบ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด อาคาร ทั้งงานสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม งานโครงสร้าง งานระบบต่างๆ และงานภูมิสถาปัตย์ ในระยะแรกตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกลุ่มอาคารที่ต้องบูรณะรวม สิบแปด อาคาร ขณะนี้ได้เริ่มบูรณะงานโครงสร้างและงานสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งวัชรีรมยาสูงสองชั้น ซึ่งเคยเป็นที่ประทับทรงพระอักษรของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระที่นั่งสามัคคีมุขมาศสูงชั้นเดียว ซึ่งเคยเป็นท้องพระโรงสำหรับประกอบพระราชพิธี เป็นที่ประชุมเสือป่ารวมทั้งซ้อมและเล่นโขนละคร ส่วนระยะที่สองมีกลุ่มอาคารที่ต้องบูรณะอีก สี่สิบ อาคาร จะเริ่มดำเนินการในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่ออนุรักษ์ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ และโบราณสถานสำคัญที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยสืบไป เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทารา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ ในการพระราชทานพระโอวาทแก่บุคลากรใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำบุคลากรใหม่จำนวน หกร้อยแปดสิบหก คนเฝ้า และพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนบุคลากรใหม่จากสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เฝ้า ถวายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณ จากนั้นพระราชทานพระโอวาทแก่บุคลากรใหม่ที่เริ่มปฏิบัติหน้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
แต่เรา ต้องถือว่า เราเป็นหมอ เป็นพยาบาล มีหน้าที่ ที่จะต้องทำให้เขา ดีขึ้นให้คนไข้ดีขึ้น ไม่ใช่เฉพาะแต่กาย ให้ดีขึ้น ด้วยใจด้วย ใจเนี่ย สำคัญ กว่ากายอีก เพราะว่า ถ้าใจดีแล้ว กายของเรา มัน ก็จะดีตามด้วย การรักษาคนไข้ พี่ขอแนะนำว่า ให้เอาใจเขา มาใส่ใจเรา เราเวลาเรายากลำบาก เรา รู้สึกยังไง เราก็ต้องคิดว่า คนไข้ เขาก็รู้สึก เช่นนั้น เหมือนกัน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันการศึกษาวิจัยและการแพทย์ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและได้มาตรฐานมุ่งพัฒนาการศึกษาทั้งด้านการผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพที่มีคุณภาพ ภายใต้การจัดการศึกษาของสามวิทยาลัยได้แก่สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ ขณะนี้กำลังยกระดับการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สู่การเป็นสถาบันการแพทย์ครบวงจรขนาด สี่ร้อย เตียงภายใต้ชื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งจะบูรณาการศาสตร์สุขภาพหนึ่งเดียวเพื่อความยั่งยืนสร้างงานวิจัยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและสนับสนุนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จไปยังพระพลาพิธีหน้าหอพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์บรรเทาโรคภัยแก่ประชาชนชาวไทย และพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปพระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ มีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระสงฆ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถาอาตานาติยปริตเพื่อบรรเทาโรคภัยป้องกันอุปัทวันตรายทั้งปวงเป็นสิริมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนปลอดภัยจากโรคระบาดมีสุขภาพแข็งแรง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำริให้จัดสร้างพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ มีพุทธลักษณะแบบประยุกต์ร่วมสมัยปางนาคปรกบนพระหัตถ์มีหม้อยาในคติมหายานเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคปลดเปลื้องความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษย์ทั้งโรคทางกายทางใจและทางกรรม อัญเชิญไปประดิษฐานณศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์และศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะบูชาของผู้เข้ารับบริการและเป็นขวัญกำลังใจให้ปราศจากโรคภัย พร้อมกันนี้โปรดให้จัดสร้างพระพุทธรูปพระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ประกอบด้วยเหรียญทองคำขัดเงาขนาดสูง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร พระบูชาขนาดหน้าตัก ห้าจุดเจ็ด นิ้ว และขนาดหน้าตัก สามจุดเจ็ด นิ้ว พระกริ่งทองฐานทอง พระกริ่งทองฐานเงิน พระกริ่งเงินฐานเงิน พระกริ่งเงินฐานบรอนซ์ พระกริ่งบรอนซ์ฐานบรอนซ์ และเหรียญโลหะสีเหลือง เพื่อให้ประชาชนได้บูชา โดยร่วมบริจาคสมทบทุนผ่านโครงการศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง ที่บูรณาการศูนย์การรักษาเฉพาะทาง เพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจร เป็นที่พึ่งพาทางสุขภาพให้แก่ผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษา มีกำหนดแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด และรับพระบูชาได้ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ลดหย่อนภาษีได้สองเท่า หรือร่วมบริจาคและขอรับพระพร้อมใบเสร็จลดหย่อนภาษีผ่านช่องทางออนไลน์ที่ ไลน์ Official โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย คณะองคมนตรีร่วมประชุมกับส่วนราชการ ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการบริหารจัดการน้ำผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยัง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อติดตามและเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งที่ผ่านมามีการติดตามสภาพอากาศร่วมกับหน่วยงานด้านพยากรณ์ พร้อมประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานด้านการบริหารจัดการน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถกำหนดมาตรการและแนวทางในการป้องกัน แก้ไขปัญหาอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัย บริหารจัดการน้ำบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ ปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำ วางแผนกระจายเครื่องจักรกล เตรียมพื้นที่อพยพ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ผ่านแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert เพื่อให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือลดความเสี่ยงและผลกระทบจากสาธารณภัยได้ สำหรับพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัย ได้จัดเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยอาทิเครื่องสูบน้ำ เรือท้องแบน รถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รถประกอบอาหาร พร้อมลงพื้นที่ทันที ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนภัยจากทางราชการได้อย่างใกล้ชิด และแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่